ก็เราต้องรู้สึกว่าเราเหมือนเป็นอยู่ในการ์ตูนตลอดเวลาที่แบบ
ตื่นมาแล้วเป๊ะอย่างเงี้ยหรอ
ตื่นมาแล้วเราต้องเป๊ะเลยตื่นมาแล้วเราต้องแบบคือต่อให้นอนอยู่เงี้ยคือในการ์ตูนอ่ะมันก็จะถูกถ่ายเหมือนกันเนี่ยใช่ไหม
เออ
เราก็ต้องเป๊ะไงเหมือนละครไทย
อันนี้คือเขียนคิ้วก่อนนอนจริงเหรอ
เขียนคิ้วนอน
เขียนคิ้วนอนเพื่อความมั่นใจเวลานอนเวลาเราฝัน
จริงเหรอ ไหม
เวลาเราฝันเราจะได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ย
มีคิ้ว มีคิ้วอยู่
หน้าเราในในฝันยังรออยู่
อ๋อ
เผื่อเราแบบไปเจอคนที่เราชอบในฝันขึ้นมาอย่างเงี้ย
อันอันนี้
แล้วเราไม่มีคิ้วมันก็ไม่โอเคนะใช่ป่ะ
อันนี้คือเขียนเขียนใหม่หรือว่าตอนปิดหน้าเว้นไว้
ไม่ก็คือหมายถึงว่าผมคลีนหน้าเสร็จใช่ไหมผมล้างหน้าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเสร็จแปรงฟันนู่นนนี่ก่อนทาครีมผมก็เขียนคิ้วหน่อย
อันอันนี้อันนี้คือ
แล้วผมก็ทาครีมครับ
อ้างอิงมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นหรือว่า
ไม่ได้อ้างอิงครับอันนี้แค่คิดเอง
อันนี้เราทำ
มันเป็นเส้นมันเป็นเส้นมาระหว่างการ์ตูนญี่ปุ่นกับละครไทยนะที่แต่งหน้านอนนะ
ใช่ไหมเราได้ inspire
ใช่ไหม
อ่าจริงๆก็เหมือนอ่าจริงๆเหมือนละครไทยครับที่แบบว่าเออเข้าโรงพยาบาลแล้วก็มีขนตายาวๆ
มาจากละครไทย
feel feel นั้นใช่ครับ
เราทำมานานหรือยังคะเขียนคิ้วนอนมากี่ปี
เออเขียนคิ้วนอนมาเพิ่งเริ่มเมื่อวานครับผม
ไปเรื่อยนะ ไปเรื่อยนะ
คนไทยพูดไปเรื่อยผม entertain เก่งขึ้น
อ่า นี่นะอมอมรอไว้แล้ว
อมร่มวอแล้วรอวอไปแล้วก่อนรอไปแล้ว
อ่า มันยังไม่ถึงเรื่องนั้นเอาเรื่องนี้ก่อนเอาน้องหมีเนยไปขึ้นคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างกับน้อง
ชอบน้องหมีเนยมากเลย
การลูก
เออ ผมรักผมรักน้องหมีเนยครับชอบน้องหมีเนยมากๆ
อืม
โดนตกที่
เลย
ไปโดนตก
งานใช่ไหมคะ
ไปโดนตกที่นั่นที่คือจริงๆเคยเห็นเคยเห็นเขาแบบคือผมอะชอบไปเดินแถวแถวเอ็มอยู่แล้ว ใช่ใช่แล้วแบบก็บางทีก็เห็นบ้างแวบๆวับๆแต่ว่าผมก็จะแบบใส่หน้ากากใส่หมวกนู่นนี่เดินอย่างเงี้ยผมก็แบบวิคนเยอะจังเลยทำอะไรกันนอกอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าน้องเต้นน้องทำอะไรโอ้น่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้ไปสนทนากับน้องเขาไม่ได้
คุยกันภาษาอะไร
เอาเกาหลีครับผม
สื่อสารยังไงสื่อสารยังไง
อ่าก็จะมีภาษามือด้วยแล้วก็พูดเป็นเสียงด้วยอะไรเงี้ย
มีวิธีการสื่อ
เข้าใจในสิ่งที่น้องสื่อสาร
ครับผม เข้าใจในสิ่งสิ่งที่น้องสื่อสารครับผมคือน้องเขาใช้ภาษามืออะไรเงี้ยเราก็แต่ก่อนก็มีแบบว่าขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอะไรเงี้ยก็ก็มีพูดแล้วก็ตกใจนิดนึงตอนแรกคือกะแซวขำๆว่าพูดเป็นภาษาเกาหลีใส่น้องเขาแต่ว่าเขาตอบกลับได้
อ๋อ
เหรอ
ผมก็เลยแบบเอ้าน้องเขาเข้าใจภาษาเกาหลีนี่
พูดคำว่าอะไร
เขาไม่ได้พูดสิเขา
ไม่หมายถึงว่าเราเราอะพูด
เราอะพูด พูดว่าอะไร
อ๋อผมก็บอกว่าเอ่อเพปโคเพปโคพายอ
อ๋อหิวไหม
หิวไหมใช่ใช่ใช่แล้วก็บอกแล้วก็ชวนไปกินข้าวกัน
เขาตอบว่า
แล้วเขาตอบยังไง
우리 같이 밥 먹을래 먹을래 เขาก็เขาก็แบบ แล้วเขาก็แบบเออ สัญญาสัญญาสัญญาอะไรอย่างเงี้ยกัน
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
ชัวร์ชัวร์สัญญากันก็ถ้าสมมติว่าเห็นผมไปกินข้าวกับน้องเนยก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมเราเราเป็นเพื่อนกันจริงๆครับ
จริงๆถ้าต้องไปกินข้าวกับน้องเราคิดว่าเราจะพาไปกินร้านอาหารไหนหรือว่าอาหารไหนเหมาะกับน้อง
ผมเคยคิดเรื่องนี้แล้วก็คิดหนักเหมือนกัน
คิดว่าไง
เพราะในเมื่อเราจะชวนเขาไปแล้วเราต้องพาไปเดท
ว่า ว่าผมจะ ว่าผมจะให้เขากินยังไง
คิดว่าเมนูไหนเหมาะกับน้องมองกลาง
น้องชอบทุเรียน
คิดว่าเมนูไหนเหรอครับเออก็อาจจะแบบเออให้กินทุเรียนหรืออะไรเงี้ยเออใช่
อืม
เออแต่ทุเรียนก็อาจจะ อาจจะอาจจะ อาจจะมีกลิ่นแรงนิดนึงอะไรเงี้ย
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตค่ะ
แล้ว
ช็อกโกแลตแล้วกันช็อกโกแลต
แล้วคิดว่าการการพาน้องเข้าไปไปในฐานะอะไร น้องสาวเพื่อนหรือว่า
ผมชัดเจนนะครับผมชัดเจนผมลง Twitter แล้วครับผมบอกว่าผมเป็นเป็นเอ่อมีไหม
ว่า
โอ
มีไหม
้
ผมเอาไอ้ที่มัดมัดหัวมามัดมาผูกแล้ว
เออเป็นหมีไม้ไปเลย
เป็นเป็นเป็นพี่ชาย
ไม่ใช่
เป็นพี่ชายของหมีเนยอีกทีหนึ่งใช่
เออก็เคลียร์เลยสถานะกับน้องเนยชัดเจน
ก็คือเรียกว่าหมีไหมเคลียร์สถานะกันเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกันจริงครับ
ยังไม่ได้ถาม
แล้วไอ้ตอนที่ตอนที่เขา
ไม่ถามเลย
ที่เขานั่งเบียดเป็นซ้อมถือเป็นไง ที่เราตกเก้าอี้
ที่เขานั่งเบียดเหรอครับ
เออ
เอ่อก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็
คนเปิดวะ
อันนั้นคือเขินจริงหรือ acting
เอ่อ ไม่เราก็ซ้อมกันมาก่อนอยู่แล้วใช่ใช่ใช่
ตอนซ้อมเขาตกไหม
ตอนซ้อมตกไหมเหรอครับตอนซ้อมเขาก็ไม่ได้เบียดเราขนาดนั้นหรอก
แต่ตอนแต่ตอนเอาจริงก็คือ
ตอนซ้อมก็คือแบบเบียดแบบเออเออนิดน้อยน่ารักคิ้วๆอะไรเงี้ยฮะ
แต่ตอนตอนแสดงจริงก็คือเขาก็ใส่เต็มแรง
อ๋อก็มันแสดงจริงกับตอนซ้อมมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันอยู่ที่ feel มันอยู่ที่ feeling อะไรเงี้ย feeling มันได้ตอนนั้น
ไปแย่งรถน้องเขานั่งยังไง
ไม่ได้แย่งผมไม่ได้แย่งผมนั่งอยู่ก่อนแล้ว
อ๋อ
โอ้
ผมแค่ คือจริงๆที่ผมขับออกนอกประตูไปอ่ะ
เออ
คือรถมันเลี้ยวไม่ได้ผมเลยต้องไปกลับรถ ผมต้องไปกลับรถข้างนอกก่อนแต่คือสิ่งที่น้องเห็นนะก็คือเหมือนผมมาแย่งแย่งแย่ง
เออแย่งไป
แย่งของแทนน้อง
แย่งของน้องอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งรถน้องเลยผมก็ไปกลับรถเฉยๆแล้วก็เอากลับมาให้น้องนั่ง
โอ้เอ็นดู
ดูลีลาการแว้นของน้องแล้วเป็นไงบ้าง
เออก็น่ารักดีครับต้องขขยึบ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 
เป็นเป็นเป็นห่วงในการใช้ความเร็วไหม
อะไรนะครับ
เป็นห่วงในการใช้ความเร็วไหม
เป็นห่วงนิดนึงผมเป็นห่วงนิดนึงแบบว่าน้องขับเร็วไปหน่อย
เออ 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 นะอ่ะ จบละกับน้องเนย
อ่ะเข้าเรื่องที่เราอยากจะเข้ากันดีกว่ามา
มาล่าสุด
อ่ะรู้ด้วยเหรอ
อันเนี้ยอ่ะรู้สิ ถามมาเนี่ยเป็นคำถามผ่านตลอดอะคำถามพวกนี้คือคำถามผ่านๆหมดเลยใช่ไหม
ล่าสุดมันเกิดอะไรทำไม เออทำไมทวิตเตอร์มันเดือดขนาดนั้น
กับสิ่งกับสิ่งที่โพสต์ สิ่งที่โพสต์ไหมจะยังไงเพราะว่าหลายคนตกใจกับสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ใช่
สิ่งที่ผมโพสต์ผมขอไม่ตอบวันนี้ครับ <laughs> จบข่าว
ไหม
จะเอาใช่ไหม อ่ะสิ่งที่เราโพสต์มันเกิดจากอะไรครับ
ไปเจออะไร
ไม่วันนั้นก็เร่งรีบ พิมพ์โพสต์กันอย่างเร่งรีบตอนนั้นก็คือเดี๋ยวกำลังจะขึ้น ไปเอ่อ ไปไป run through แล้วแล้วก็ด้วยความที่ เห็นข้อความต่างๆอารมณ์ตอนนั้นมันมามันก็แบบพิมพ์ไปเรายังไม่ได้แบบ อ่านให้ครบถี่ถ้วนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วเราก็ลงไปอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่า คือเรื่องพวกนี้มันก็เคลียร์ไปแล้วแล้วก็เรื่องเก่าเราไม่อยากเอามาเล่าใหม่ ใช่
นั้นตอนนั้นมันเสียความรู้สึกเรายังไงเราถึงแบบต้องระบายมันออกมา
อืมมันก็หลายเรื่องครับผมแล้วก็จริงๆโดนมานานแล้วโดนมานานแบบเป็นหลักปีดีกว่าเรียกว่าหลักปีแล้วเราก็เมินมาตลอดเมิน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  โดนบูลงบูลลี่อะไรก็ว่าไปเราก็แบบ ปล่อยไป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 จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยดาราก็ไม่ใช่ขยะของสังคมเปล่าวะที่แบบว่าทุกคนจะโยนอะไรใส่เราก็ได้จะเอานี่มาทิ้งใส่เราก็ได้แล้วแบบจะทำอะไรก็ได้ เราก็มีสิทธิ์เราก็มี right ของเราที่ในการที่เราจะตอบโต้หรือสู้กลับ ซึ่งเดี๋ยวนี้เอ่อ ดาราหลาย ๆ คนก็ออกมาสู้เพื่อเพื่อ right ของตัวเองเหมือนกัน ใช่เราเป็นคนของประชาชน แต่เราไม่ใช่ขยะของประชาชน เราคือคนของประชาชนที่เรา entertain พวกคุณ เราไม่ได้เป็นคนที่มานั่งให้พวกคุณมานั่งแบบ ด่าทอหรือต่อว่าหรือแบบมาบูลลี่ ขนาดคนปกติธรรมดาโดนบูลลี่เขายังมีคนออกมาปกป้องเลยถูกไหมฮะ อันนี้คือเราโดนบูลลี่เราก็ เราก็ต้องออกมาสู้ของเราเหมือนกันอะไรเงี้ย
อย่างคอมเมนต์ไหนหรือข้อความไหนที่ไมค์อ่านแล้วรู้สึกว่า
มันเดือด
มันลุกล้ำความเป็นส่วนตัวเราแล้วก็วิจารณ์เราเกินไป
จริง ๆ เยอะแต่ไม่อยากพูด เพราะว่าเรื่องมันก็จบไปแล้วแล้วคือผมก็ตอนนี้ก็คือตัดสินใจแล้วว่าคือก็ เพื่อนๆผมก็บอกว่าเออไม่ต้องไปสนใจหรอกคำพูดของคนพวกเนี้ยมันคือ ชีวิตเขาอะ มันไม่มีอะไรดี เขาเลยอยากดึงเราลงไปอยู่กับเขา เราก็อย่าไปอยู่กับเขาตรงนั้น เราก็อยู่ในที่ของเราอะดีแล้ว
จะมีการฟ้องไหมคะแบบเป็นเห็นเป็นตัวอย่าง
เสียเวลาไม่ฟ้องหรอกครับอืม หรือฟ้องดี
ไปเลย
<laughs> มีคนแนะนำไหมหรือว่ามีคนแนะไปเชียร์
ก็มีคนบอกว่าฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลยแต่ผมก็แบบ แค่ทุกวันนี้งานก็ยุ่งจะตายอยู่แล้วไปฟ้องอีกก็ต้องจ้างทนายอีกก็ต้องนู่นนนี่ก็ต้องวุ่นวายอีก
เสียเงินอีก
เสียเงินอีกนู่นนนี่ก็แบบอืมช่างมันเถอะอะไรเงี้ย
เหนื่อยกับการขึ้นศาล
เหนื่อยเหนื่อยกับการผมผมต้องไปขึ้นศาลด้วยเหรอถ้าผมฟ้องนี่ผมต้องไปขึ้น
ใช่สิ
ใช่ใช่สิ
ศาลด้วยเหรอ
อ่ะเราเป็นเราเป็นโจทย์
เพราะเรา
เป็นโจทย์เราต้องไป
เราเป็น
เอ้ยยกเลิกฟ้องไปเลยแล้วไอ้ที่ไอ้ที่
เอ้า สรุปมีเหรอ
ไอ้ไอ้ที่บอกบอกว่าฟ้องไปแล้วยกเลิกไปเลย
อันไหนเรื่องจริงบ้างเนี่ย
คนไทยพูดไปเรื่อยครับ
อย่างพอประโยคนี้มันขึ้นมาทุกคนก็เลยไปโยงกับเรื่องของอังอัง ใช่ไหม
เอาจริงผมไม่รู้เลยว่าไปโยงได้ไง ทุกวันนี้คือผมก็บางเรื่องไม่ใช่เกี่ยวกับผมเลยก็เอาไปโยงได้ บางเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับคนนี้ก็ไปโยงได้ คือผมคิดว่าการเสพสื่อในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรต่างๆ นานาเนี่ยเสพอย่างมีสติ แล้วก็ อย่าอินจนเกินไป เพราะเราไม่รู้เลยว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็น คู่จิ้นนั้นคู่จิ้นนี้คู่จิ้นนู้นเราไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเขาเป็นยังไง มโนได้แต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองพออย่าไปลุกล้ำพื้นที่ของคนอื่นเขา
พอมันไปโยงถึงอังอังเสร็จมันก็ไปถึงแน็กกามินตอนนั้นเขามีข่าวพอดี
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลยเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ดูข่าวข่าวของพวกเขาด้วย
อืมอืมอืม
ผมไม่รู้ข่าวสารอะไรของชาวบ้านของคนอื่นเลย ผมรู้แต่ของตัวเอง
อืม
แค่เช็คแฮชแท็กไมค์พิรัชต์ผมก็ดูแบบว่าโอเคถึงถึงเช้าแล้วไง
เออไม่งั้นอย่างไม่อย่างนั้นไมค์กับอังอังคือยังไงกัน
แล้วสรุป
ใช่ไหมที่เราไลฟ์คู่กันอะใน TikTok อะ
มันก็คือแค่ไลฟ์ไงครับ มันก็คือไลฟ์เฉยๆใช่ แล้วยังไงมันต้องมันต้องยังไง
แล้วพอคนก็จับไปโยงแล้วก็มี จินรถแห่เข้ามาอีกเออแล้วก็มีอีก
อ่ะเดี๋ยวผมไปไลฟ์กับคนนู้นเดี๋ยวก็จับผมไปจิ้นกับคนนู้นอีกอยู่ดี
อ่าก็มีฮาน่าอีก
อ่ะเดี๋ยวก็มีคนนู้นคนนั้นคนนี้เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็ มันก็อย่างนี้ผมก็เลยพักไลฟ์ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว
เหมือนเป็นการดีท็อกไปเลย
ใช่ผมก็ดีท็อกซ์ตัวเองไปเลยก็แบบดีท็อกซ์แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ คืนนี้แหละ
คืนนี้แล้วกลับมาเลยเหรอ
ก็จะกลับมาไลฟ์นะ
คืนนี้แหละ คือนี่แหละเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ ดีไหม
เหมือนแบตเต็มนะเนี่ยเรา
แบตเต็มแล้วตอนนี้ล้นเลย
ไม่งั้นอย่างที่ที่หายไปที่ไม่ไลฟ์มันมันโอเคกับชีวิตเรามากแค่ไหนหมายถึงว่าไม่ต้องรับรู้ไม่ต้องมาเป็น
เอ่อพอไม่ไลฟ์ก็ก็ดีครับเพราะผมก็บินไปจีนมาแล้วก็ไปไปคุยงานไปนู่นนั่นนี่ต่างๆนานาอะไรเงี้ยซึ่งก็ ก็จริงๆก็เป็นผลดีเหมือนกันนะ
เป็นดิได้กันดีท็อก
แต่ตอนนี้ผมยังไม่บอกว่าผมมีมีมีโปรเจกต์อะไรแต่ว่า เพราะมันยังไม่เกิดไงถ้ายังไม่เกิดเราอย่าเพิ่งบอกเลยดีกว่า แต่ว่ามันก็เป็นผลดีกับการที่ว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นหนึ่งเรื่องทำให้เราบินไปต่างประเทศและเกิด opportunity ใหม่ๆเกิดขึ้น มันก็ดีกับตัวเราซึ่งผมคิดว่า มันก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในเรื่องไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งตอนนี้ก็พร้อมที่จะกลับมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็ อาจจะ ดูแล้วแต่ feel แล้วกันผมตอนนี้เอาแล้วแต่ feel เลยเอาเอาความสะดวกสบายใจของตัวเองดีที่สุด
แต่ตอนนี้โอเคแล้วกับการที่ไม่ได้เสพคอมเมนต์ที่ผ่านมา
ไม่ได้เสพ
ก็ไม่ค่อยไปเสพคอมเมนต์แล้วครับผมเขาแค่ด่ากลับนิดหน่อยแต่ว่า
โอ้โห
ไม่จะสู้แล้ว
ไม่จะสู้แล้ว
ก็ที่ถ้าไหนที่มันแบบดูแล้วแบบผมรู้สึกว่าวันนี้อารมณ์อยากจะด่าผมก็เอ้าก็จัดมาสิเอ้า
จัดมาเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมเราเป็นดาราแล้วเราต้องอยู่เฉยๆแล้วคนก็มาบอกว่าเฮ้ยคุณไปด่าแฟนคลับแบบนี้คุณไม่ professional เอาด่ากลับแล้วคือการที่ เราด่ากลับคือแปลว่าเราไม่ professional หรอก็ไม่ใช่ปะ
คนที่มาว่าเราไม่ใช่แฟนคลับเราอยู่แล้ว
เพราะว่าบางคนที่มาว่าเราก็ไม่ใช่แฟนคลับเราอยู่แล้วแล้วคือมันก็เหมือนคนในอินเทอร์เน็ตทั่วไป แล้วการที่เขามาบอกว่าอ๋อคุณไปสนใจอะไรพวกนี้คุณไปว่ากลับคุณไปนู่นนั่นนี่ไปตอบโต้นู่นนี่คุณไม่ professional เลยอะไรเงี้ยผมก็แบบ อ๋อเดี๋ยวนี้การเป็น professional คือการที่เราต้องยืนรอรับคำบูลลี่ของคนหรอ มันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะผมก็เลยคิดว่า ก็ด่ามาด่ากลับเราก็ไม่โกงเราคนไทยอะทำไมอะ
แสดงแสดง
ไม่จะไม่เป็นเหยื่อต่อไป
อะไรนะ
ไม่จะไม่เป็นเหยื่อ
ไม่จะไม่เป็นเหยื่อใครอีกต่อไป
เออไม่เป็นเหยื่อไม่เป็นเหยื่อครับผมครับผม
แสดงว่าคืนนี้ไลฟ์
ผมเป็นผู้ล่าตอนเนี้ย
แสดงว่าแสดงว่าคืนนี้ถ้าจะไลฟ์ก็ต้องเขียนคิ้วก่อนใช่ไหมหรือว่าไงหรือไม่ลบ
อ๋อ เวลาไลฟ์ผมเขียนคิ้วอยู่แล้ว
ก็คือไม่กลับไปก็ไม่ลบคิ้วใช่ไหม
ไม่ลบสิลบทำไมอุตส่าห์แต่งหน้านี่มีค่าแต่งหน้านะพี่
เออ
สักคิ้วถาวรไหมคะ
อะไรนะฝากบุญถาวรอะไรนะครับ
จะไปสักคิ้วถาวรไหม
ศัตรูถาวร
จะได้ไม่ต้องไม่ต้องเขียนเออ
สักถาวรเหรอ คิดอยู่เหมือนกัน มีที่ไหนแนะนำไหม
อันนี้ขาย
จะได้ตื่นมาไม่ต้อง
อันนี้อันนี้ขายงานหรือว่ายังไง
หางาน
เหตุผลที่ผมไม่ค่อยไปทะเลหรือว่าไปพวกกิจกรรมทางน้ำเพราะว่าคิ้วหลุด
เพราะ คิ้วจะหาย
นอกจากหาร้านสักคิ้วหาผลิตภัณฑ์ที่กันน้ำได้ด้วย
อ่ะวอนหน่วยงานช่วยเหลือด้วยค่ะ
อ่ะแค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค